7 สัญญาณแปลก ๆ ที่บอกว่าโชคดีกำลังมาหาคุณ เวลาที่โชคชะตาของเราเริ่มดีขึ้น มันจะมีสัญญาณอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วน่ะ การที่ชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดี มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่จะมีสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ มาบอกเราก่อนเสมอ วันนี้เลยอยากแชร์ 7 สัญญาณที่คนโบราณเชื่อกัน ว่าเป็นการบอกเหตุที่โชคดีกำลังจะเข้ามาหาเรา สัญญาณที่ 1 ฝันดีบ่อยขึ้น ช่วงนี้ถ้าเราเริ่มฝันดี ฝันเห็นแสงสีทอง ฝันเห็นพระ ฝันเห็นดอกไม้ หรือฝันเห็นคนที่เราเคารพนับถือ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าพลังงานบวกกำลังจะเข้ามาหาเรา มีเพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่เขาจะได้งานดีๆ ประมาณ 2-3 สัปดาห์ เขาฝันเห็นแสงสีทองเข้ามาในบ้านบ่อยๆ ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร แต่พอหลังๆถึงได้เข้าใจว่ามันเป็นสัญญาณจริงๆ สัญญาณที่ 2 เจอเลขมงคลซ้ำๆ ถ้าช่วงนี้เราเริ่มเห็นเลขเหมือนๆกันบ่อยๆ เช่น 777 888 1111 หรือแม้แต่เลขวันเกิดของเราที่ปรากฏให้เห็นในชีวิตประจำวันบ่อยๆ อย่างเวลาดูนาฬิกาเป็น 11นาฬิกา11 นาที หรือเวลาซื้อของมักจะเจอราคา 77 บาท หรือเลขทะเบียนรถที่เจอเป็นเลขซ้ำๆ นี้อาจจะเป็นการที่สิ่งที่ดี หรือความโชคดีบางอย่างส่งสัญญาณมาบอกเรา สัญญาณที่ 3 นกหรือผีเสื้อมาเยี่ยม คนโบราณเชื่อว่าถ้านกบินมาเกาะหน้าต่างบ้าน หรือผีเสื้อบินเข้ามาในบ้านโดยไม่มีเหตุผล นี่เป็นสัญญาณดี แสดงว่ามีพลังงานบวกกำลังจะเข้ามา แม้แต่การที่สุนัขหรือแมวแปลกหน้ามาอยู่หน้าบ้านหรือมาเล่นด้วยโดยไม่เคยเห็นมาก่อน บางทีก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกัน
สัญญาณที่ 4 เส้นทางเก่าปิด เส้นทางใหม่เปิด นี่เป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นบ่อย คือสิ่งที่เราทำมาตลอด หรือเส้นทางที่เราเดินมาเสมอ จู่ๆก็ถูกปิดกั้นหรือไม่สำเร็จ แต่แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆ เปิดขึ้นมาแทน อย่างการที่สมัครงานที่หนึ่งไม่ผ่าน แต่กลับได้งานอื่นที่ดีกว่า หรือเรียนคอร์สที่หนึ่งไม่ได้ แต่ไปเจอคอร์สใหม่ที่เหมาะกับเรามากกว่า หรือแม้แต่ความสัมพันธ์เก่าจบลง แต่ก็เจอคนใหม่ที่เข้ากันได้ดีกว่า นี่อาจจะเป็นการที่ชีวิตกำลังพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า โดยปิดประตูเก่าเพื่อเปิดประตูใหม่ให้
สัญญาณที่ 5 เจอคนใจดีโดยไม่คิดมากกว่าช่วงนี้ถ้าเราเริ่มเจอคนที่ช่วยเหลือเรา หรือให้โอกาสดีๆ โดยที่เราไม่ได้ขอหรือไม่ได้คาดหวัง อย่างการที่เจอเพื่อนใหม่ที่คอยให้กำลังใจ การที่มีคนแนะนำงานดีๆ ให้ หรือการที่มีคนอยากช่วยเหลือเราโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าพลังบุญที่เราทำมา มันกำลังส่งคนดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา
สัญญาณที่ 6 ร่างกายแข็งแรงขึ้นเอง ถ้าช่วงนี้เรารู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น นอนหลับสบายขึ้น หรือมีพลังงานในการทำงานมากขึ้น โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรมาก นี้อาจจะเป็นการที่พลังงานในตัวเรากำลังปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี ร่างกายกำลังเตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามา
สัญญาณที่ 7 รู้สึกอยากทำดีมากขึ้นเอง สัญญาณสุดท้ายที่น่าสังเกต คือเราเริ่มอยากช่วยเหลือคนอื่น อยากทำบุญ อยากให้ อยากแบ่งปันมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว อย่างการที่เราอยากไปทำบุญที่วัด อยากช่วยเหลือคนยาก หรือแม้แต่การที่เราอยากยิ้มให้คนแปลกหน้ามากขึ้น นี่เป็นการที่จิตใจเรากำลังเปิดรับพลังงานบวก และพร้อมที่จะส่งพลังงานบวกออกไปด้วย ทั้ง 7 สัญญาณนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั้งหมด บางคนอาจจะเจอแค่ 2-3 อย่าง บางคนอาจจะเจอครบทุกอย่าง สิ่งสำคัญคือเมื่อเราสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ เราควรเปิดใจรับและทำจิตใจให้พร้อม เพราะบางทีสิ่งดีๆ มันอาจจะมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด แล้วทุกคนล่ะ เคยสังเกตสัญญาณแบบนี้ในชีวิตตัวเองไหมครับ หรือมีสัญญาณอื่น ๆ ที่อยากแชร์กัน มาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ